ในวันที่ ห้า สิงหาคมนี้ นายสมบัตินาราวุฒิชัย เลขาธิการคณะกรรมการกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกบขเปิดเผยว่า กบขจะจัดโครงการสมาชิกสัมพันธ์สัญจรที่
มุมภาพได้ไหม มุมภาพได้
ได้ค่ะเริ่มแล้ว
จังหวัดสตูล ในวันที่ ห้า สิงหาคมนี้ ที่โรงแรมสตาริน รีสอร์ท ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที
พอพอเวลาจะไอเธอก็หันกล้องไปมุมอื่นก่อน
ถึงสิบสองนาฬิกา สมาชิกที่เข้ารับการอบรมจะได้ทราบเรื่องสิทธิประโยชน์ของการเป็น
เสียภาพเสียภาพ
มันเริ่มแล้วนี่
สมาชิกกบข และสามารถเข้าร่วมกิจกรรมที่น่าสนใจ
เพิ่งลองเหมือนกันอ่ะ
ได้แก่เช็ค
ฮะ
มีคนเข้าเพิ่งลองทำเหมือนกัน
ยอดเงินปัจจุบัน การขอแก้ไขข้อมูลส่วนตัว
เออ เห็นเขาทำกันเยอะลองดู
มีคน
การดาวน์โหลด
เนาะ
ใช่มีคนเข้ามาหนึ่งคนไม่รู้ใคร
จี พีเอส Mobile Application
มีด้วยเหรอ
การขอใช้บริการออม
สองคนแล้ว
ตอนนี้ถ่ายทอดแล้วเหรอ
เงินเปลี่ยนแผนการ
เริ่มแล้วค่ะ
อ๋อโอ้
ลงทุนออมต่อ และบริการคำนวณประมาณการความเพียง
หลังจากเราฟังวิทยุกันมานาน
ใช่
พอของเงิน
อ่า
ลอง
ใช้หลัง
วันนี้เรามี
ดูลองดู
เกษียณ
วิทยุพร้อม
เห็นเขาทำกันเยอะ
สมาชิกลงทะเบียนร่วมงานสัญจร
ภาพด้วย
สวัสดีคร
ได้ที่สำนักงานคลังจังหวัด
ับท่านผู้ฟังทุกท่านครับเห็นเขาทำกันเยอะก็ลองทำบ้าง
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรศัพท์หนึ่งเจ็ดเก้า
ผมเป็นคนโลเทคครับแต่ว่า ผมให้น้องเขาทำให้ผมเองทำไม่เป็น
คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดให้มีการออกเสียงประชามติในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กำหนดให้การกระทำที่ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงควรหลีกเลี่ยง และไม่กระทำในระหว่างเวลาเปิดลงคะแนน คือนำบัตรออกเสียงประชามติใส่ในหีบบัตร โดยไม่มีอำนาจโดยชอบด้วยกฎหมาย หรือกระทำการใดในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์ออกเสียง เพื่อแสดงว่ามีผู้มาแสดงตนออกเสียงโดยผิดไปจากความ
เดี๋ยวรอเข้าข่าวต่างประเทศพร้อมกันนะคะ
หืม
จริงหรือกระทำการใด
เดี๋ยวรอเข้าข่าวต่างประเทศ
เอามีคน
เป็นเหตุให้มีบัตรออกเสียงเพิ่มขึ้นจากความจริง
มาดูแล้วเหรอ ใคร
กระทำการโดยไม่มีอำนาจชอบด้วยกฎหมาย
มีสวัสดีครับอาจารย์
อ๋อ
นะมีคนมาทักทายด้วย
เพื่อมิให้
อ๋อ
ค่ะอาจารย์
ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงสามารถใช้สิทธิ์ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หรือขัดขวางหน่วงเหนี่ยว
ลองดูลองดูเพราะว่าถ้าเราอยู่
มิให้ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงไปหรือเข้าไปในที่ออกเสียงหรือมิให้ไปถึงที่ดังกล่าว
ในเทคโนโลยีแต่เราไม่รู้จัก นำเทคโนโลยีมาใช้ให้เป็นประโยชน์
ภายในกำหนดระยะเวลาการออกเสียง
มันก็กลายเป็นว่าเรา
ก่อความวุ่นวายขึ้นในที่ออกเสียงหรือ
ล้าสมัย ก็เลยลองใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์
กระทำการใดอันเป็นการรบกวนหรือเป็นอุปสรรคแก่การออกเสียง
เราต้องเป็นนายเทคโนโลยี
โดยผู้ใดกระทำการดังกล่าวต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน
ไม่ใช่ให้เทคโนโลยีเป็นนายเรา
สิบ ปีและปรับไม่เกิน
ลองดูครับ
สองแสน บาท
ต่อจากนี้ไปขอเชิญรับฟังไทยคู่ฟ้าครับ รัฐบาลสร้างความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชนในการใช้สิทธิ์ออกเสียงลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยให้แต่ละจังหวัดมอบหมายวิทยากรประจำหมู่บ้านทั้ง เจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบแปด หมู่บ้าน
พี่ปูต้องใส่เสื้อสูทอ่านด้วยเหรอถึง
ประชุมเพื่อชี้แจงทำความเข้าใจ
หืม
เสียง
เนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญ
อะไรนะ
พี่ปูต้องใส่เสื้อสูทอ่านด้วยเหรอถึงจะเสียงดี
ให้ประชาชนรับฟังอีกครั้ง ในระหว่างวันที่สามสิบเอ็ด
ใครอะ
จากคุณอังกฤษทองสำริดค่
กรกฎาคมถึงห้าสิงหาคมสองพันห้า
อ๋ออังกฤษทอง
ะ
ร้อยห้าสิบเก้า
สำริดรู้จักรู้จักรู้จัก
จัดกิจกรรมรณรง ให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์
ไม่หรอกพอวันพอดีวันนี้ไปสอนมา
พร้อมเพรียงกัน เพื่อให้ทุกภาคส่วนตระหนักถึงความสำคัญของการใช้สิทธิ์ของตนกำหนดอนาคตของประเทศ
ก็เลยใส่สูทมา ปกติเสื้อคอกลมรองเท้าแตะกางเกงสามส่วนฮะ
ทางนี้ รัฐบาลขอเชิญชวนประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ออกเสียงลงประชามติให้ได้อย่างน้อยร้อยละหกสิบของผู้มีสิทธิ์ทั้งหมดทั่วประเทศพร้อมทั้งศึกษารายละเอียดของร่างรัฐธรรมนูญและขั้นตอนการออกเสียงลงประชามติให้เข้าใจก่อนถึงวันจริง
ช่วงนี้คนเป็นหวัดกันเยอะ ก็เลยติดมานิดๆ
โดยรัฐบาลจะเพิ่มมาตรการรักษาความสงบเรียบร้อยเพื่อให้การลงประชามติเป็นไปโดยบริสุทธิ์ยุติธรรมอย่างแท้จริงครับ รุ่งหน้าประเทศไทย โฆษกสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
ชีวิตมนุษย์ มีสุข มีทุกข์ ดีใจ เสียใจ ผ่านอุปสรรคและปัญหามากมายในแต่ละวัน สงบนิ่งแล้วย้อนมองตัวเอง วันนี้วันพระ น้อมนำธรรมะสู่ชีวิต เตือนสติคนไทยทั้งชาติ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จากสมัยที่แสนบอบบาง
มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพบางไทรร่วมกับดนตรีในสวนกรมประชาสัมพันธ์จัดกิจกรรมศิลปินรวมใจเทิดไท้ แปดสิบสี่ พรรษามหาราชินี โดยรวมศิลปินแห่งชาติศิลปินเพลงไทยสากลลูกทุ่ง
ตอนนี้มีคนติดตามสิบ แปดคน
หืม
ศิลปินร่วมสมัยทุกวงการจำนวน
มีคนติดตามสิบแปดคน
แปดสิบห้าคน ร่วมขับร้องเพลงสดุดีเฉลิมพระเกียรติ
จะได้รู้เบื้องหลัง
ประกาศและเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพ เริ่ม สี่โมงเย็นพฤหัสบดีที่ หก สิงหาคมนี้ ณ หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์
สิบเก้านาฬิกายี่สิบสองนาทีต่อไปรับฟังข่าวต่างประเทศ ทางการกรีซเรียกร้องให้สหภาพยุโรปร่างแผนสำรองเพื่อตุรกีผิดสัญญาข้อตกลงเรื่องผู้อพยพ นายยานิส มูซาลาส รัฐมนตรีตรวจคนเข้าเมืองของกรีซเรียกร้องไปยังสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ให้ร่างแผนสำรองเพื่อกรณีตุรกีทำผิดสัญญาข้อตกลงผู้อพยพระหว่าง อี ยู กับตุรกีนายมูซาลาสกล่าวว่ารัฐบาลกรีซมีความเป็นห่วงประเด็นดังกล่าวและต้องการแผนสำรองเนื่องจากความสัมพันธ์ระหว่างตุรกีกับกลุ่มประเทศตะวันตกเริ่มถดถอยลงเนื่องจากการวิพากษ์วิจารณ์การดำเนินการกวาดล้างครั้งใหญ่ของประธานาธิบดีเรเจป ไตยิป แอร์ดวนของตุรกีหลังความพยายามก่อรัฐประหารล้มเหลว และรัฐมนตรีต่างประเทศตุรกีกล่าวว่ารัฐบาลตุรกีอาจถอนตัวออกจากข้อตกลงผู้อพยพกับ อี ยู หากไม่ได้รับการยกเว้นวีซ่าต่อพลเรือนตุรกีที่จะเดินทางไปยุโรปภายในเดือนตุลาคมนี้ ทางด้านนายฟรังก์ วัลเทอร์ ชนายไมเลอร์รัฐมนตรีต่างประเทศเยอรมนีกล่าวตอบโต้การข่มขู่ของตุรกีว่าเป็นสิ่งไร้สาระและตุรกีต้องทำตามคำมั่นที่ได้ให้ไว้ในข้อตกลงโดยการรับผู้อพยพกลับจากกรีซเพื่อแลกกับเงินช่วยเหลือและการยกเว้นวีซ่า ตำรวจน้ำฝรั่งเศสเพิ่มหน่วยลาดตระเวนคุ้มกันเรือเฟอร์รี่ทั้งไปและกลับจากอังกฤษเพื่อเฝ้าเพื่อเฝ้าระวังการก่อการร้าย โฆษกตำรวจน้ำฝรั่งเศสกล่าววันนี้ว่าได้มีการเสริมหน่วยลาดตระเวนทางทะเลสำหรับคุ้มกันผู้โดยสารเรือเฟอร์รี่ขาไปและขากลับจากประเทศอังกฤษเพื่อเพิ่มความปลอดภัยหลังจากเกิดเหตุโจมตีหลายครั้งจากฝีมือกลุ่มนักรบจิฮัดในประเทศฝรั่งเศสเมื่อเดือนที่แล้วเรือโทปีแอร์โจอาคิมอองโตนาโฆษกตำรวจน้ำฝรั่งเศสกล่าวว่าหน่วยลาดตระเวนถาวรได้เริ่มคุ้มกันเรือเฟอร์รี่ขาไปและขากลับจากอังกฤษตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาแล้วโดยการลาดตระเวนจะเป็นการสุ่มแต่จะทำเป็นประจำเพื่อรักษาความปลอดภัยของเรือต่างๆในเส้นทางจากภัยคุกคามการก่อการร้ายซึ่งวันที่หนึ่งที่ผ่านมานี้เจ้าหน้าที่หน่วยลาดตระเวนได้เดินทางไปยังได้เดินทางไปยังเรือเฟอร์รี่มงแซงมิเชลที่เข้ามาในน่านน้ำฝรั่งเศสด้วยเฮลิคอปเตอร์และประจำการอยู่บนเรือเฟอร์รี่ลำดังกล่าวเพื่อคุ้มกันจนเรือลำนี้เดินทางไปถึงเมืองกองซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางทั้งนี้รัฐบาลฝรั่งเศสกำลังเจรจากับอังกฤษเพื่อขยายขอบเขตการลาดตระเวนให้สามารถออกไปนอกน่านน้ำฝรั่งเศสได้ เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งค้นหาประชาชน ยี่สิบ คนที่สูญหายและกลัวว่าพวกเขาจะเสียชีวิตแล้ววันนี้หลังเกิดเหตุรถบัสสองคันตกลงไปในแม่น้ำไหลเชี่ยวในภาคตะวันตกของอินเดียหลังสะพานพังถล่มลงมาเนื่องจากฝนตกหนักในฤดูมรสุม เจ้าหน้าที่หน่วยฉุกเฉินดึงร่างของประชาชนขึ้นมาจากแม่น้ำได้สองคนแต่ยังคงค้นหาผู้ที่สูญหายที่กลัวว่ากระแสน้ำจะพัดพาไปไกล หลังเกิดเหตุการณ์ขึ้นในพื้นที่ทางใต้ของนครมุมไบเมื่อคืนวานนี้ภาพข่าวทางโทรทัศน์เผยให้เห็นสะพานที่ก่อสร้างในสมัยที่อินเดียตกเป็นอาณานิคมอังกฤษถล่มลงในแม่น้ำแต่ไม่เห็นยานพาหนะใดๆในแม่น้ำต่อไปรับฟังพยากรณ์อากาศ กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่บริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วย ส่วนชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักบางแห่ง ลักษณะสำคัญทางอุตุนิยมวิทยาร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังแรงขึ้นโดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร พยากรณ์อากาศตั้งแต่เย็นวันนี้จนถึงเย็นวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร นครราชสีมา สุรินทร์ บุรีรัมย์ และอุบลราชธานี ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี นครสวรรค์ ลพบุรี และสระบุรี ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราด ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆเป็นส่วนมากและมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง สภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ วันพรุ่งนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา หกนาฬิกายี่สิบเก้านาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง หกสิบสอง เซนติเมตร และเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง หนึ่ง เมตร น้ำลงเต็มที่เวลา สามนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง ยี่สิบสี่ เซนติเมตร และเวลา สิบห้านาฬิกาสองนาทีต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง หนึ่ง เมตร สี่ เซนติเมตร วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาสี่สิบนาที กรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาสามนาที
หนึ่งเสียง หนึ่งใจ หนึ่งพลัง ร่วมสร้างสรรค์ประชาธิปไตยให้มั่นคง
อาทิตย์ที่ เจ็ดสิงหาคม
รอปิดท้ายพระบรมราโชวาทครับ
บัตรออกเสียงประชามติ แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา
มีเอ่อ
ที่หน่วยออกเสียงใกล้บ้านท่าน
ดีเจไอ
อย่าลืม
รดาผู้ประกาศรุ่นแรกของกสทชลูกศิษย์อาจารย์บุญมาค่ะ
พกบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วย
คอร์รัปชันเรื่องจริงเนี่ยเลวร้ายที่สุดทำให้ ประเทศของเรายากจน คนไทยยากจน ถูกดูหมิ่นดูแคลนว่า คนไทยขี้โกง ประเทศไทยขี้โกงทำให้ประเทศของเราต้องอับอายขายหน้า ความจริงประเทศไทยก็ติดปัญหาเรื่องข้าราชการยังเลือกข้างอยู่ข้าราชการยังหาทางเอาตัวรอดทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติของเรา
พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ
ทุกคนจำเป็นต้องหมั่นใช้ปัญญาพิจารณาการกระทำของตนให้รอบคอบอยู่เสมอ ระมัดระวังทำการทุกอย่างด้วยเหตุผล ด้วยความมีสติและด้วยความรู้ตัว เพื่อเอาชนะความชั่วร้ายทั้งมวลให้ได้โดยตลอด และสามารถก้าวไปถึงความสำเร็จที่แท้จริง ทั้งในการงานและการครองชีวิต พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จบข่าว นพศักดิ์กุลสุจริตบรรณาธิการข่าว อรัญญาชมชื่น และบุญมาศรีมาศอ่าน จบแล้วครับ พักพักครึ่งก่อน เดี๋ยวทีนึงก็สองทุ่มครับ ค่อยติดตามต่อสองทุ่มนะครับ
ทีมงานอยู่ด้านนอกค่ะ วันนี้ครั้งแรกเลยไหมข่าววิทยุได้แบบ
ครั้งแรกในชีวิต
นะ
<laughs>
เพราะเทคโนโลยี พาเราสด เดี๋ยวเราพักกันก่อนดีกว่า ค่อยมาใหม่
ครับ ตอนนี้กี่คนนะครับติดตาม
มีคนดูน้อยแต่ว่าคนกดไลค์เยอะมาก
เหรอโอ้